จากพืชผักไปดูการเลี้ยงสัตว์กันบ้างครับผมพาคุณผู้ชมไปในพื้นที่จังหวัดพะเยาครับล่าสุดนะครับทางปศุสัตว์จังหวัดพะเยาได้ลงพื้นที่สำรวจวัตถุดิบเหลือใช้จากภาคทางการเกษตรนะครับเพื่อนำมาเป็นอาหารสัตว์ลดต้นทุนในการเป็นผู้ที่เลี้ยงสัตว์ด้วยครับ คุณผู้ชมครับนายนิธิจิตนิยมหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาปศุสัตว์จังหวัดพะเยา ได้ลงพื้นที่สำรวจวัตถุดิบเหลือใช้จากภาคทางการเกษตรครับเพื่อนำมาเป็นอาหารสัตว์ลดต้นทุนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์โดยมีเกษตรกรเครือข่ายลุงเหน่ง นายชูศักดิ์สิริสุกุลตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับซึ่งเป็นผู้ที่รวบรวมฟักทองที่เกษตรกรผลิตเมล็ดฟักทองส่งขายส่วนเนื้อฟักทองที่เหลือก็จะเหลือปีละประมาณ 500,000 ตันครับที่สามารถนำมาเป็นอาหารสัตว์ได้จะมีการผ่านกระบวนการหมักที่ทางมหาวิทยาลัย พะเยาครับได้ทำการศึกษาการหมักฟักทองเพื่อเป็นอาหารในการเลี้ยงโคขุนเป็นการลดต้นทุนในกลุ่มเครือข่ายสหกรณ์โคขุนดอกคำใต้อีกด้วยครับ
โดยการวิจัยพบนะคะว่าฟักทองมีองค์ประกอบแร่ธาตุและสารอาหารที่มีประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ ทั้งวิตามิน A วิตามิน B รวม วิตามิน E วิตามิน C วิตามิน K ฟอสฟอรัส แคลเซียม และแร่ธาตุอื่น ๆ จึงเหมาะสมค่ะที่จะมาใช้ในสูตรอาหารเลี้ยงสัตว์ได้ค่ะ เห็นฟักทองแล้วไม่ใช่แค่ในสัตว์เท่านั้นนะคะประชาชนคนอย่างเรานี่ก็ชอบกินเหมือนกันนะฟักทองมีประโยชน์เยอะมากจริง
ครับ
ๆ ค่ะ